สวัสดีครับผม วันนี้เอาไม้แก่นขามมาโชว์นะครับผม เพิ่งตัดเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ลืมทำลง YouTube นะครับ ไม้แก่นขามในหมู่บ้านนะครับ อายุก็100 กว่าปีแน่นอนครับผมเป็นไม้เก่าแก่แน่นอนครับต้นนี้ เป็นไม้มะขามเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวมากเลยครับผม มะขามต้นนี้ มีแก่นนะครับ วันนี้ก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับผม ไม้มะขามแต่ละต้นนะครับ กว่าจะมีแก่น ต้องใช้เวลามากครับ ต้องใช้เวลา ไม้บางต้นนะครับโอ้โห2 คนโอบ3 คนโอบยังไม่มีแก่นนะครับ แต่นี่มัน น่าจะ2 คนโอบครับ มีแก่นอันนี้แก่นตามกิ่งนะครับ เอ้ยลำต้นครับ แก่นในลำต้นนะครับ ผมถากออก ความเชื่อในทางเขมรนะครับก็คือ กันพวก ผี กระสือประมาณนี้นะครับ มีฤทธิ์ด้านกันผีกันกระสือ ได้นะครับผม เป็นความเชื่อทางเขมรนะครับก็ ฟังหูไว้หูนะครับ <laughs> นี่ครับผม ฟังนี้ โอเคครับวันนี้ก็ได้มาอธิบายแค่นี้ครับผม ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ครับสวัสดีครับ